รถไฟฟ้าที่เคยขายดีในไทยตอนนี้เจ๊งแล้วเหรอ ใช่ครับรถไฟฟ้า neta ที่เคยมีคนแห่จองกันหลักหมื่นคัน ถึงขั้นเสี่ยงปิดกิจการ มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องราว neta ทำไมถึงพังยับในไทยจากดาวรุ่งกลายเป็นดาวดับถ้าย้อนกลับไปในเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ neta เข้ามาในไทยพร้อมสโลแกนว่า รถไฟฟ้าราคาจับต้องได้ ด้วยรุ่นยอดนิยมอย่าง neta วี ที่ราคาต่ำกว่าคู่แข่งหลายแสนบาท แถมใส่ฟีเจอร์เพียบทั้งจอใหญ่ กล้องรอบคัน รถดูน่ารักขับง่าย บอกตรงๆเลยนะครับว่าใครเห็นก็อยากซื้อ หลังจากที่เริ่มส่งมอบรถจริงๆ ปัญหาต่างๆก็เริ่มทยอยตามมา บางคนจองรถไว้สามเดือนก็ยังไม่ได้ บางคนได้รถแล้ว แต่ศูนย์บริการไม่มีในจังหวัดตัวเอง ที่หนักสุดคือ รถบางคันมีปัญหาไฟฟ้าภายใน จอแฮงก์ระบบชาร์จขัดข้อง แถมรออะไหล่นานเป็นเดือน และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญครับ บริษัทแม่ในจีน HozonAuto มีรายงานว่าขาดทุนสะสมหนัก ขายรถได้แต่กำไรไม่มี แถมในจีนก็เจอคู่แข่งโหด อย่าง บี วาย ดี วูหลิง เทสลา และแบรนด์ใหม่ๆอีกเพียบ ทำให้ยอดขายหายไปเรื่อยๆ ทำให้เริ่มต้องตัดค่าใช้จ่าย กระทบถึงสาขาในไทยทันที และสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ตามมา ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า neta เริ่มลดราคาแรงมาก จากคนที่เคยซื้อรถราคาหลักล้าน กลับซื้อได้ในราคาไม่ถึง หกแสน บาท ลูกค้าเก่าก็คือช็อกเลยครับ เหมือนโดนหักหลัง ขายตัดราคาแบบไม่มีเยียวยา ไม่จบแค่นั้น ศูนย์บริการเริ่มปิดเงียบ พนักงานหลายคนโพสต์ลาออก ลูกค้าเข้าไปซ่อมรถก็รออะไหล่แบบไม่มีกำหนดครับ และสุดท้าย ความเชื่อมั่นก็หายไปหมด คนไทยไม่กล้าซื้อ เพราะกลัวไม่มีศูนย์บริการดูแลในอนาคต แม้จะพยายามปรับราคาหรือโปรโมชั่นใหม่ๆก็ตาม ก็ไม่ช่วยอะไรได้แล้ว neta จึงกลายเป็นอีกหนึ่งเคสศึกษา รถไฟฟ้าดังแค่แป๊บเดียวก็เจ๊ง เพราะบริการไม่ถึงความมั่นคงไม่มี และสุดท้ายนี้ครับ บทเรียนจาก neta คือ การขายของถูกไม่ได้แปลว่ารอด ถ้าบริการหลังการขายแย่ และแบรนด์ไม่มีความน่าเชื่อถือ เพราะรถไม่ได้ซื้อแค่มาขับ แต่มันต้องมีการดูแลระยะยาวด้วย และเพื่อนๆล่ะครับ ฟังข่าวนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ